อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้านี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี วันนี้นะครับนี่ผมจะมาลองฝึกเล่นเซิร์ฟสเก็ตซึ่งเป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่ได้รับความนิยมมาก และมีผู้สนใจเล่นไม่น้อยเลยละครับ ไป แต่การเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมให้ปลอดภัยนั้นนะครับจะต้องมีการเรียนรู้ฝึกฝนแบบถูกวิธีด้วย วันนี้แหละครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิธีการเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบมืออาชีพ โดยมืออาชีพแอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าเขาคนนี้เป็นผู้ส่งต่อประสบการณ์กีฬาเอ็กซ์ตรีมให้กับเยาวชนที่สนใจด้วย ไปครับตามผมมา แล้วนะครับครูของเรา ครูครับเบรกก่อนครับเบรกก่อน
ครับ
สวัสดีครับครูเอ็กซ์ครับ
สวัสดีครับ
นะ คุณผู้ชมครับและท่านนี้นะครับก็คือครูเอ็กซ์ปิยะสกุลเดชผู้ก่อตั้ง
DREAMPROJECT Art Sound Slide ครับ
นั่นไงครับครูเอ็กซ์ครับทราบมาว่าครูเอ็กซ์เนี่ยเป็นนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็เคยไปเป็นตัวแทนครับ ไปแข่งที่มาเลเซียครับ
ครับ ครับ
ก็ชิงแชมป์เรดบูลเอเชียครับ
ครับกับ DREAMPROJECT Art Sound Slide เนี่ยครับ
ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงอะครับ
Dream ก็คือความฝัน โปรเจกต์ก็คือนี่แหละโครงการโครงงานของเราอะไรเงี้ย art ก็มาจากที่นี่สอนศิลปะ สไลด์ก็คือเหมือนเป็นเมืองแห่งความลื่นไหลครับไม่ว่าเสียงเพลงดนตรีศิลปะ
ครับ
มันลื่นไหลไปหมดกีฬามีลานให้ก็คือสไลด์
เรียกได้ว่าที่นี่มีครบเลย
ใช่ต้อง
ครูเอ็กซ์สอนเองหมดทุกอย่างไหมครับ
ผมสอนกีฬาและศิลปะ
ครับ
แต่เรื่องดนตรีศิลปะในกีฬาเนี่ยก็มีน้องๆเพื่อนๆมาแจมกัน ก็คือมีกราฟฟิตี้
อ๋อ ครับ
ก็คือศิลปะริมถนน การพ่นหรือว่า หาสิ่งแวดล้อมมา DIY ทำศิลปะเมื่อก่อนเราเคยไปทำโปรเจกต์เหมือนกันพายเรือเก็บขยะครับในทะเลช่วยเหลือเด็กสึนามิ
ครับ ครับ
นั่นก็คือ DIY เราก็เอาตรงนั้นแหละเป็นประสบการณ์มาทำ
ครับ
DREAMPROJECT Art Sound Slide ขึ้นมา
เราเรียนด้านศิลปะมาไหมครับ
ใช่ครับเราเรียนศิลปะที่จบจากสวนสุนันทานะครับก็เรียนออกแบบนิเทศศิลป์
ครับ ครับ
เราชอบ art แต่เรารักในกีฬาเราก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราจะทำไงให้มันไปด้วยกันได้วะ
อืม
เราก็เริ่มเดินทางแข่งกีฬาด้วยแล้วก็เอางานศิลปะขายใช้มันหล่อเลี้ยงเราก็รู้สึกเนี่ยแหละขายมันด้วยแล้วเราก็เอาตรงนี้กินไปอยู่ไปสอนไปเที่ยวไปเล่น
ทางบ้านเราทีแรกอยากให้เราเป็นอะไรครับ
แม่อยากให้เป็นวิศวกรคือทำงานข้าราชการอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งเราก็บอกคุณแม่ว่าเราก็ทำให้เขาไปสอบพระจอมเกล้าไม่ติดพอเราสอบไม่ติด เราก็เลยเลือกเรียนศิลปะขอไปสอบศิลปากรเอ็น2 ปีไม่ติดเราก็เลยโอเคขอเรียนสวนสุนันทา ตอนเด็กๆเราก็อยากเล่นสเก็ตบอร์ดคุณยายดันซื้อโรลเลอร์สเก็ต โรลเลอร์บอลให้ครับพอเราได้เราก็ใส่มันเลยเราก็ค่อยๆลองพอเริ่มเล่นในอันนี้ได้มีกลุ่มมีเพื่อนนะครับเราก็
อืม
อยากได้สเก็ตบอร์ด
ครับ
เริ่มเก็บตังค์กว่าจะหาล้อได้
ต้องเก็บตังค์เองเหรอแล้วทำไมไม่ขอที่บ้านนะครับง่ายกว่า
โอ้คุณแม่สอนแบบให้เป็นคนอยากได้อะไรเขาสอนเราดีมากคือให้เราเก็บตังค์เองเราก็พยายามเก็บก็ซื้อ8 เดือนครับกว่าจะได้สเก็ตบอร์ด
8 เดือนเลยเหรอครับ
ใช่เก็บวันละ5 บาท10 บาทครับ
ครับ
กว่าจะได้มาผมบอกว่าเหนื่อย
กับงานศิลปะครับครูได้ใช้อะไรจริงจังไหมครับกับตรงนี้
โอ้โหต้องบอกว่าได้กับมันเยอะมากครับได้ที่ตรงนี้มาก็เพราะเราทำงานไปเป็นผู้ช่วยครับต้องขอบคุณพี่อเล็กเฟสเราก็ได้ไปทำงานกับพี่อเล็กเฟสได้ไปทำกับอีกคนนึงคือไกลๆนู่นเลยคือมือบอลครับ
อืม ครับ
คนนี้ก็อีกคนหนึ่งในสาย street art ก้าวมาจากถนนผมก็ทำงานกับเขาได้เรียนรู้การถูกต้อง
อืม
ถูกใจ
อ๋อ
กับถูกต้องมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องถูกใจมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละ
ครับ
มันสนุกดีนะแต่พอถูกต้องเฮ้ยมันเป็นที่สาธารณะเราก็เลยได้เรียนรู้ว่าทำยังไงให้เราได้ทำกับชุมชนแบบถูกต้องก่อนเราเคย ไปทำโปรเจกต์เหมือนกันพายเรือเก็บขยะครับในทะเลช่วยเหลือเด็กสึนามิ
ครับ อะไรที่เกี่ยวกับสึนามิอะครับตอนนั้นเราทำ
เราขายรูปครับ
ครับ
ช่วยเหลือที่บ้านกำมะลาพ่อแม่ที่เด็กเขาเสียในสึนามิหมดเลย
ครับ
เรารู้สึกแบบเฮ้ยเขาไม่มีตังค์เราก็เลยไปขายรูปขายได้ประมาณ5 หรือ 7 แสนเนี่ยครับประสบการณ์ทุกอย่างบ่มเราก็กลับมาเจอน้องบาส พี่เอกดูรถไอ้นี่ดิเขาเรียกดิฟไทยเว้ยแม่งแปลกเว้ย
ครับ
พอเราเรียนรู้ปุ๊บเราก็เริ่มทำมันด้วยมือเราเองทำรถปุ๊บ พอเสร็จ เพื่อนคนนี้เลยครับมือบอล ถ้ามึงขี่จากคลอง6ไปเชียงรายได้นะกูจะตามมึงไปถ่ายวิดีโอด้วยมือมันเองโอเคถ้ากูปั่นไปแข่งกีฬาได้จะตามไปปั่นใช้เวลา6 วัน
ครูครับกับการไปแข่งครั้งแรกที่เชียงรายตอนนั้นเราได้รางวัลอะไรกลับมาครับ
ก็ได้ถ้วยเป็นหลบสิ่งกีดขวาง
หลบสิ่งกีดขวาง
ใช่ด้วยความเร็วแล้วก็เป็นแฟนซีครับ
ครับ
แต่งชุดแฟนซี
เราได้ปัจจัยกลับมาไหมครับตอนนั้น
ปัจจัยไม่ได้เยอะครับเรารู้สึกสุขที่ได้ทำก่อนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กเด็กบางคนบอกไม่มีเงินไม่อยากไปไหน
อ่า
ทุกคนถามผมว่าพี่มา600 บาทพี่ปั่นยังไงวะผมก็ใช้สติกเกอร์ครับ
ครับ
แรกก็คือบางคนเฮ้ยพี่ผมขอซื้อสติกเกอร์ใช
อ๋อ ใช้ศิลปะหล่อเลี้ยงชีวิตเราระหว่างทาง
้ ใช่ครับมาเลเซียเคยมาร่วมแข่งกับเรา เขาก็เห็นว่าเราเขาก็เชิญ
ถูกใจเลย
คือเขาเชิญคนที่เป็นแชมป์แต่ละปีในตั้งแต่รุ่นน้องรุ่นเด็กรุ่นดิฟทุกอย่าง
ครับ ครับ
รวมแล้วแต่ละรุ่นและแต่ละประเภทครับมีทั้งชัยนาท
ครับ
มีทั้งบุรีรัมย์
ครับ
แล้วก็เป็นผมเป็นตัวแทนปทุมธานีครับ
ครับ
จังหวัดที่ไม่มีภูเขาทุกคนเขางงว่าพี่ไปเล่นที่ไหน
เล่นได้ยังไงวะ
เราก็ไปเข็นเล่นจากเนินเล็กๆห้างฟิวเจอร์เราก็แอบไปเล่นอะไรเงี้ยจากเนินแต่ก่อนมันไม่มีประตูปิดเราก็ไป
ครับ ครับ
แอบเล่นอะไรเงี้ยนั่นแหละครับมันเป็นประสบการณ์บางอย่างไม่ดีแต่เรามาเป็นกีฬาเรารู้สึกตอนนี้มันน่าจะมีที่
ดีขึ้นแหละ
ใช่ครับ
ฟังดูครูเอ็กเนี่ยมีโปรเจกต์ดีๆเยอะเลย กับที่นี่ DREAMPROJECT นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์แหละครับ
ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมอยากเอาจุดบอดของมันพวกผมเคยมีประสบการณ์ไม่ดีคือเพื่อนน้องที่แบบต้องหยุดเล่นไม่ว่าเป็นแฟนผมเอง
ครับ
ต้องหยุดเล่นเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุพรุ่งนี้ทำงานไม่ได้เราก็เลยอยากแก้ไขตรงนั้นเป็นส่วนเล็กๆรู้สึกว่าส่งต่อโอกาสอย่างบางคนคุยหนูอยากทำได้เราก็สอนจนเขาชนะได้ถ้วยเป็นคำตอบให้เขาว่า
โดยใช้ที่นี่เป็นที่ฝึกสอนพาผมไปชมหน่อยได้ไหมครับอยากเห็นแล้ว
ที่ฝึก ได้เลยครับเดี๋ยวเดินไปดูรอบๆไปดูสถานที่กัน
ได้เลยครับ
ครับได้เลยพี่
ไปครับครูพาไปเลยครับ
ครับ
ผมทิ้งบอร์ดไว้ที่นะ
ได้เลย
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรม
ครับ
ทั้งหมดของที่นี่
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสเก็ตบอร์ด หลายๆชนิดหลายๆประเภทว่าบางคนมาเอ้ยจะเล่นอะไรเป็นแบบไหนไม่รู้ว่าเราอยากเริ่มถ้าเป็น
ครับ ครับ
basic แบบนี้ครับ truck มันจะต่างกันก็คือเขาเรียกว่า cruiser ทรงบอร์ดแผ่นเขาก็เรียกว่า fish board
ครับ
ทรงคือหางปลามีผ่าใช่ครับแล้วก็ลูก
หางปลาใช่ไหมครับ
truck เนี่ยมันจะหันคนละทางกันเลยอันนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดในตำนานเหมือนกันครับอันนี้องศาไม่เหมือนกันสังเกตว่า
ครับ
bushing มันหันคนละด้านเห็นไหมครับ แล้วมันก็ตั้งขึ้น
อ๋อ ครับ
อันนี้ที่เขากำลังฮิตคือเซิร์ฟสเก็ตอันนี้เหมือนกันเลยแต่แค่ยุคสมัย
ครับ
ที่ต่างกันคือ truck เหมือนกันเลย พี่อูสังเกตเห็นไหมครับมันตั้งเหมือนกันเลยหันเข้าอันนี้เหมาะกับการกระโดด
ครับ อ๋อกระโดด
กระโดดที่ขึ้นอุปกรณ์ที่เรียกว่า street สเก็ตบอร์ด street
ครับ
truck เหมือนกันแต่แผ่นไม่เหมือนกันอันนี้เป็นยุคใหม่
ครับ
เริ่มหลังจากประมาณสักยุค 80 90 ลงมาเริ่มมีอย่างนี้แล้ว
ครับ
คือเริ่มเป็นแผ่นแคปซูลแต่อันนี้คือ ยุค 70 80 เขาเรียกแผ่น
ครับ รูปทรงเขาใช่ไหมครับ
ใช่ทรงมะละกอ
ครับ
มันก็เริ่มดีไซน์ให้เล็กลงเบาลงกระโดดเล่นง่ายขึ้นนี่ก็คือชนิดสเก็ต
ครับ อย่างถ้าผมจะเริ่มเล่นนะครับส่วนสูงผมประมาณนี้ผมควรจะเล่นประมาณไหน
อันนี้เหมาะเลยอันนี้เรียกว่าเหมาะได้เลยอันนี้ 32.6
มีมุมไหนอยากให้ดูอีกไหมครับ
ถัดมานี่ skimboard
skimboard
เล่นบนผิวน้ำ
ตรงบริเวณผิวน้ำตื้นๆครับ
ใช่ครับเล่น skim คือผิวน้ำแล้ว skim บ้านเรารู้สึกทำงานไม่ว่าง
ครับ
ไปถึงจะไปเล่นเลยก็เล่นไม่เป็นไม่มีเวลาเราก็เลยเปิดเอามาให้เด็กหัดพอเป็นเราก็ไปสัมผัส
ฮะ ไปเองเลยจะไปเล่นที่ไหน
ริมทะเล
ในโรงเรียนเนี่ย
มีบ่อ
มีบ่อด้วย
ครับระยะหน้ากว้าง4เมตรยาว20เมตรให้เด็กฝึกก็มีโฟมรองข้างล่างกันเจ็บขอบบ่อก็เป็นยางเป่าลม
โอ้โหมีทุกอย่าง
ใช่ครับอย่างเมื่อกี้ balance เสร็จก็ขยับมาเป็น BMX ครับเริ่มปั่นได้
ครับ
เราก็จะมีให้เช่าให้ยืมให้เด็กืใช้เล่นแล้วก็อันนี้
อ ม อืม
balance board
balance ก่อน
ใช่ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น basic ฝึกแล้วก็สอนเด็กๆก็เหมือนการ drop ก่อนที่เราจะทิ้งมาเราหนึ่งสองเราก็ drop ปั้งเด็กยืนทิ้งถ่ายน้ำหนักยืนช้าๆก่อน
เฮ้ย
ใช่ครับเนี่ยบิดอย่างนี้คือการสไลด์ราวเหล็ก
ฮะ
เราก็บอกว่าเด็กใช้สะโพกอย่างนี้เบรก
อืม
แล้วก็ฝึกกระโดดบนมันอะไรเงี้ย
ครับแล้วตรงนั้นนะครับพาไปดูหน่อยสิครับ
ได้เลยตรงนั้นต้องบอกเลยครับเป็น
ไป
basic ที่ดีอีกหนึ่งอันเขาเรียกว่า mini ramp มาเดี๋ยวไปยืนดูบนมันกัน
ใช้คำว่า basic เลยเหรอครับสำหรับผมนี่ไม่ใช่ basic แล้วนะมาดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเราเอากับสเก็ตไปด้วย อันนี้เรียก mini ramp ครับพี่
mini ramp
อูใช่อันนี้เราจะเอาเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นในนี้อันนี้เรียก
ครับ อืม
C7 ในเซิร์ฟสเก็ตมันจะโยกได้ไม่เหมือนอันนี้
ครับ
อันนี้โยกได้น้อย
ครับโยกได้น้อยคือจะเล่นง่ายกว่าโยกได้เยอะเหรอครับ
เป็นพื้นฐานถ้าคนยัง balance น้ำหนักถ่ายน้ำหนักเบรกตัวเองไม่คล่อง
ครับ
ควรเล่นแบบนี้ครับ
ที่โยกน้อยๆนะ
แต่เริ่มรู้สึกพอเบรกตัวเองไปไอ้นี่มันยวบเอ้ยไม่ไปย่อเบรกน้ำหนักตัวเองได้เหมาะ เริ่มเล่นตัวนี้
ตรงนี้มีไว้ทำอะไรครับก็คือไถขึ้นไถลงเนี่ย
ตรงนี้คือพื้นฐานต้องบอกก่อนว่าถ้าในเมืองนอก เขาก็จะให้เด็กหัดเล่น เล่นให้รู้สึกว่าเล่น ซ้ายกับขวาได้ หนึ่งสองครับวางปุ๊บเก๋งวางขึ้นเลยย่อยืดย่อลง ขึ้นยืดย่อลงยืดขึ้น ให้เขาฝึกเบาๆก่อนพอเราเริ่มได้เขาก็ใส่แรงครับ
พอการยืดคือมันทำให้สเก็ตไอ้บอร์ดมันหยุดเหรอครับ
ใช่ยันด้วยใช่ครับยืดคือการทำให้มันส่งขึ้นไปย่อเนี่ยส่งลง
โอ้
ย่อ
แล้วอย่างผมน้ำหนักเยอะๆมันไม่พุ่งไปเหรอ
ยืด เราก็จะฝึกเบรกด้วยกันย่อเบรกมานะนี่เราเบรกมาแล้วครับย่อ
อ๋อย่อการเบรกยืดอ๋อ
ใช่เราส่งมันต่อย่อยืดจน
เอาแล้ว
basic เราก็ยกล้อนี่
<laughs> อย่าให้เลย
ยืดปิดลง เห็นไหมย่อถูกต้องเนี่ยคือการฝึก balance ครับใช่บิดขากลับขาหน้าแล้วลงถูกต้อง
เดี๋ยวก็เหนื่อย แค่นี้ยังเหนื่อยเลยอ่ะ
ใช่ครับว่า
เหงื่อออกเลยเหมือนมีงูเห่าอยู่ในตัวกี่ฟอ
เหมือนไปวิ่งมัน ใช่ใช่ครับก็ตรงนี้เขาเรียก mini ramp
ครับผม คราวนี้มีที่ไหนอีกบ้างครับที่จะให้ไปดู
เดี๋ยวเราจะออกไปดูเรียกว่า bowl
โบร
ภาษาอังกฤษจะมีหลายทรงมากเดี๋ยวเราจะไปดูทรงของที่สนามเรา
ครับ ครับ
แล้วไปอธิบายกันว่า bowl มันคืออะไร ไปดูความใหญ่โตกันหน่อยนี่ที่เรียกต้องอธิบายก่อน bowl คือทรงกลม
ครับ
แต่พอเราทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือเรียกว่าพลู
พลู
ใช่ถ้าใหญ่กว่านี้เขาเรียกว่า park ที่เป็นแบบ park bowl ก็คือจะมีอุปกรณ์อยู่ตรงกลางด้วยแต่ว่าที่เนี่ยคือผม ทำด้วยตัวเอง
ฮะอย่าบอกนะ
ทำด้วย ใช่ครับ
นี่
ขน
ทำยังไงอะ
ด้วยมือทั้งหมดเลยพี่โอ
มันเนียนเลี่ยมมากนี่คือทำมือหมดเลยครับ
รอยแต่ละล็อกที่มันเป็นรอยแล้วนั่นคือจิกของมันครับ
ครับ
ด้วยใช้ไม้เราก็อัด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 พอดินได้ทรงทุกอย่างแน่นที่ไม่มีอากาศเรารู้สึกมันแน่นที่สุดแล้ว
ครับ
เราก็ลงทรายตรงนี้เหมาะกับการที่เรียกว่าฝึก
เนี่ยว่ามันจะฝึกอะไรให้เราอะครับ
ตรงนี้คือ advance แล้ว
advance แล้ว
ใช่เริ่มใช้สรีระถูกต้อง
ครับ
เริ่มใช้ความเร็วเดี๋ยวเราลองมา
ครับ
basic ให้ดูกัน
เอาเลยเอาเลยครับ <laughs> ผมขอนั่งดูเฉยๆนะครู
อันนี้ก็คือ ไว้ออกกำลังกาย
ไว้ออกกำลังกาย
เล่นจากตรงนี้เห็นไหมครับ
ครับ
เราก็สอนเด็กว่า สมัยเรา7 ขวบเราไม่รู้เราทำอะไรดีดลูกแก้ว
ครับ
<laughs> แต่เด็กสมัยนี้เขาก็มี basic
ครับ
ค่อยไปดูว่าเด็กๆเขาเล่นเขาไปแข่งได้รางวัลทำอะไรกัน
ไป
เดี๋ยวไปดูอีกสนามหนึ่งดีกว่า
ได้ครับ
ตรงนี้ต้องเรียกว่าสนาม
จุดนี้
pump track
ครับ
ไว้ฝึก racing ครับฝึกความเร็วฝึกการเลี้ยวฝึกการทรงตัวหลายๆอย่างเหมือนที่เห็นข้างหลังคือน้องสองคนที่เล่นอยู่
ครับ ครับ พื้นที่ตรงนี้กี่ยังไงครับกี่ไร่เท่าไหร่ครับ
ก็ โดยทั้งหมดโดยรวมสนามทุกสนามที่มีกีฬานี้ก็ใช้เนื้อที่ทั้งหมด3 ไร่ครับ
แล้วนี่คือบ้านเราเองเหรอครู
แล้ว อ๋อไม่ครับตรงนี้เช่าครับเป็นการเช่าเราก็เอาเงินทั้งหมดที่บอกทำสหกรณ์ก็อยู่เช่าเดือนหนึ่งก็40,000 บาท
40,000เลยเหรอครับ
ใช่ครับก็เนี่ยแหละครับค่าสอนค่า ทุกอย่าง
ที่เนี่ยมีเด็กที่มาเรียนเนี่ยอายุน้อยสุดเท่าไหร่
ถ้าน้อยสุดนี่ตอนนี้ก็3 ขวบน้องระดาที่เล่นอยู่2 คนนี้ก็มีอายุ7 กับ 8 ขวบ
เด็กที่มาเรียนกับเราที่ผ่านมามีคนไหนมีแววบ้างไหม
ต้องบอกเลยว่ามีแววครับนี่2 คนนี้เลยเด็กมีแววครับคือเราเรียนสอนเขา
ครับ ครับ
ตั้งแต่ยังเล่นไม่เป็นเลย
ต้องทัน ครับเล่นมานานหรือยังคะ
เล่นได้1 ปีแล้ว
1 ปีแล้วเหรอ
ประมาณโดยประมาณ1 ปีมาเรียนกับครูเอ็กซ์ตั้งแต่ยังไม่เป็นประมาณ1 เดือนเนาะ
สองคนนี้คือเริ่มจากไม่เป็นอะไรเลยเหรอครับครู
ใช่ก็คนนี้เริ่มทรงตัวมาแต่ก็ยังไม่ถูกต้องเราก็มาปรับก็เริ่มให้เขาวางสรีระแล้วก็เริ่มเขาก็เลยถามเรามีโอกาสที่สนาม ESC ครับมีจัดแข่งเราก็เลยให้เขาไปหาประสบการณ์เขาเริ่มทำได้เราก็ถามอยากแข่งไหมเราก็ให้เขาไปทั้งสองคนแต่คนนี้ฮาสุด
โอ้ อยากแข่งเลยเหรอ คนนี้คือ
คนนี้คือเข้ารอบแต่พอเข้ารอบแล้วได้แข่งบอกกับเราว่าหนูไม่อยากแข่งแล้วคือเขาไม่ชอบร้อนเราก็ไม่บังคับเด็ก
อ๋อ ครับ
ก็ทางบ้านเขาโอเคเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละเขาประสบความสำเร็จเขาบอกความจริงของตัวเองว่า โอเคเขาชอบเล่นแต่เขาไม่ได้อยากแข่งคนนี้อยากแข่งเราพาไปแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จได้คนนี้ได้2ถ้วยรุ่น200 เมตรได้ที่เท่าไหร่ลูก
โอ้ 200 เมตร
200 เมตรกับ400ได้ที่ 3
ได้ที่ 3 2ถ้วยใช่ไหมแข่งกับเด็กรุ่นไม่เกิน 8 ถูกต้องอันนี้เราก็สอนเขาเสมอว่า
อ๋อ คนนี้ถือว่าชนะใจตัวเอง ครับ ได้ออกกำลังกาย
ใช่ <laughs> เราก็รู้สึกว่านี่แหละประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็
ครับ
เรารู้สึกว่านี่แหละคือจุดเป้าหมายเรามันไม่เยอะไม่มากแต่นี่คือสำเร็จเราได้ลงมือทำ
ครับ
เราได้ผลิตเม็ดพันธุ์ใหม่ๆโอเคใส่หมวกไป
โชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหม ใส่หมวก
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โก๊แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
เรามา หยุดตรงนี้
ครับนี่คือไว้ทำอะไรครับตรงนี้จุดนี้
ต้องบอกว่าอนาคตนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของนักกีฬาก็คือหรือเพื่อนพี่น้องที่เป็นอยากมาเล่นอยากมา
ครับ
พักผ่อนที่นี่มีลานหญ้าตรงนี้ก็จะแคมปิ้งได้
อ๋อ
เป็นลานแคมปิ้งเคย
ก็คือพักที่นี่ได้เลย
ใช่ก็ที่
กินนอนอยู่นี่เลยตื่นเช้ามาเล่นเลย
ถูกต้องครับ4คนพักค้างคืนพร้อมอาหารเราก็จะดูแลเรื่องอาหาร
อ่า อ๋อนี่กะว่าไว้ train นักกีฬาเลยที่จะแข่งขัน
ใช่ใช่ใช่ก็คือมาพักมาอยู่ช่วงเวลาปิดเทอม4คนก็จะอยู่ที่
ครับ
2,800 บาท
อืม
กับนักกีฬาที่แบบมาเราก็จะมีทุน
ครับ
ให้เด็กมาพักเลย
ครับ
มาเล่นมาฝึกมาซ้อมแล้วก็ให้เขาอยู่ด้วยกันรู้ว่าการอยู่รวมกันเป็นยังไงการเป็นนักกีฬาที่ดีต้องทำไงเริ่มตั้งแต่การฝึกฝน
ครับ
การอยู่รวมกันน้ำใจนักกีฬา
ครับ
การกินอยู่ถูกหลัก อนามัยว่านักกีฬาควรกินยังไง
ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าครอบคลุมเลยครับครู
ใช่
มีที่ไหนอีกอยากให้ผมชมอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยวไปที่ ลานฝั่งนู้นลานใหญ่ๆที่เรียกว่าลานฝึก basic ทั้ง dip trike การเขียนสเก็ตบอร์ดพื้นฐาน
อ๋อ
ตรงฝั่งนู้นกันลานกิจกรรมทางเรียบ
ไปเลยครับครู ครับ
เราผ่าน pump track มาแล้วไปกันครับ
เชิญเลยครับ
อันนี้คือสนามรถ drift ครับมันเป็นสนามไว้ฝึกฝนครับตั้งใจทำเพื่อ ให้เด็กได้เรียนรู้ basic กีฬาเนี้ยจริงๆแล้วเขาแข่งกันที่บนภูเขาครับแข่งบนทางลาดชันที่เขาเรียกว่า downhill คือ dip trike downhill
ครับ
ใช้การไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีอะไรเลยไหลลง
ไหลลงจากที่ราบ
ถูกต้องครับอุบัติเหตุส่วนใหญ่มันรุนแรงมาก
ที่สูงเนี่ยนะ สนามนี้เลยสร้างขึ้นมา
เราก็เลยเคยเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่ทำให้ส่งต่อให้เด็กได้เราก็เลยสร้างสหกรณ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ทำสนามนี้ขึ้นมาจะสอนการ
ครับ อื ม
control
ครับ
บังคับยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเวลาสไลด์เสียหลักอยู่ในนี้มียางกันกระแทก
ครับ
ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ครับเท่าที่คุยกับครูเอ็กซ์มาเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะผ่านเรื่องราวและอุปสรรคมาเยอะเลยอะไรเป็นอุปสรรคที่หนักที่สุดของเราในชีวิตนะครับ
เยอะมากครับต้องเป็นคนบอกบ้าทำโปรเจกต์
อืม
บ้าทำฝันมันเริ่มเรื่องต้องบอกเท้าความว่าครั้งแรกก็คือเราปั่นจักรยาน
อ๋อ
เพื่อไปแข่งขัน
ครับ
รถ drift trike ก่อนครับ
อืม
แล้วมีหนึ่งครั้งที่เราปั่นไปแข่งที่บุรีรัมย์รถจักรยานหาย แม่เพื่อนก็จะให้จักรยาน ลูกเอ็กเอาจักรยานกลับไปลูกจักรยานหายไม่เป็นไรแม่แค่นี้ผมรู้สึกดีแล้วแต่ผมจะเดินกลับ
นี่คือแม่เพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วคนนั้นก็คือแม่พี่ปอทฤษฎีครับแม่ป๊อปปี้
อ๋อบ้าน ค่าอุปกรณ์ต่างๆผมเห็นมีเยอะแยะเลยแล้วเราเอาทุนมาจากไหนครับช่วงนั้น
ตอนนั้นก็คือคุณพี่สาวหลังจากที่พี่สาวลงทุนก็จะ ต้องเริ่มดูแลแล้วเราก็เริ่มมีหน้าที่ดูแลแล้วก็เป็นการสอนเด็กๆในการสอนก็เอาเงินส่วนที่สอนมา
ครับ อืม
support ดูแลสนามรักษาสนามเงินอีกส่วนหนึ่งที่ จากการ คนเข้ามาเล่น
อ๋อ
พวกรายได้พวกนี้ครับ
ครูเอ็กซ์ครับตั้งแต่เราทำสนามมาเนี่ย อะไรที่ทำให้เราท้อบ้างไหมครับ
ท้อไหม แค่รู้สึก เหนื่อยใจมากกว่าว่าบางครั้งเฮ้ยเราจะทำมันได้ไหมวะเฮ้ยเราต้องทำให้ได้มากกว่านี้นั่นคือเงินทุนแหละครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นพอโควิดปลดล็อกอะไรเงี้ยครับ ก็นักเรียนกลับมาเรียนได้แต่ก่อนหน้านี้ปิดถือว่าช่วงโควิดแหละครับทำให้เรารู้สึก
อืม แล้วเวลาเราท้ออ่ะเราท้อมากอะไรที่ทำไปให้เรา
ใช่ ก็มีน้องๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็
กลับมา
คนรักใกล้ตัวแล้วก็ครอบครัวครับเราก็จะโทรไปปรึกษาคุณแม่คุณแม่บอกไหวไหมคุณแม่จะโทรมาตลอด
ครูเอ็กซ์ครับแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาครับเรามีอะไรติดขัดไหมครับ
ก็เหมือนกันทุกที่นะครับต้องบอกว่าทุกอย่างต้องหยุดลง
ครับ
ก็อย่างแรกก็ค่าเช่าที่นี่ยังเป็นการเช่าอยู่แต่ต้องบอกว่าตอนนั้นแบบลำบากครับลำบากมากลำบากทุกที่ทุกหย่อมย่านพอเราเห็นความลำบากของทุกคนเฮ้ยมันยังมีคนลำบากนะเรามีที่นอนที่กินเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้แต่แค่
อืม ครับ
ทำยังไงต่อให้แบบมันยืนได้เราก็ หาหนทางทุกหนทางโทรปรึกษาคุณแม่ คุณแม่ก็บอกทุกที่มันเป็นแบบนี้ลูกไม่ต้องเราก็ใช่เราก็ได้สติกลับมาว่าเราอย่าไปท้อต่อให้เราท้อเราเหนื่อยกับชีวิตแต่เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร ผมว่าทุกคน เข้าใจชีวิตจะรู้ว่าเป้าหมายชีวิต ทำเพื่ออะไร
ครับ
อย่ารอช้าครับอย่าจะทำแล้วเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวทำเดี๋ยวแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร อยากให้เด็กลุกขึ้นมาแบบเฮ้ยทำเลย
ตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำดีดังพ่อตลอด
เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
การเสียสละทั้งกำลังทรัพย์และกำลังกายของตนเอง เพื่อหวังต่อยอดกีฬาเอ็กซ์ตรีมให้กับเยาวชนที่สนใจของครูเอ็กซ์ ผมถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะครับ และผมก็เชื่อว่าความพยายามของครูเอ็กซ์จะช่วยสร้างนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมเพื่อจะมาทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยได้ต่อไปอย่างแน่นอนล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมนะครับ ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทน ดังพ่อของแผ่นดิน
สุขที่ได้ทำก่อนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กต่อให้เราท้อเราเหนื่อยกับชีวิตแต่เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร ผมว่าทุกคน เข้าใจชีวิตจะรู้ว่าเป้าหมายชีวิต ทำเพื่ออะไร
ครับ
อย่ารอช้าครับอย่าจะทำแล้วเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวทำเดี๋ยวแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร